สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำฝน กุลณัฐช้ำรักเคยอกหักเจอพระเอกมีโลก2ใบโลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานจากนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆสู่ตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่หุ่นเป๊ะหน้าสวยไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับน้ำฝน กุลณัฐซึ่งได้มาเปิดใจในรายการ Club Friday Show ทุกเรื่องราวความรักในชีวิตที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนแบบหมดเปลือกเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่กับเรื่องราวที่เคยมีรักแรกแบบลับๆกับคนในวงการและเหตุผลที่ต้องเลิกกับคนในวงการคนนี้เพราะประโยคที่ว่าเราเลิกกันเถอะครับอยากได้เขากลับมาถึงกับต้องพึ่งสายมูเพราะผิดหวังกับผู้ชายไทยบ่อยจึงมุ่งมั่นมากที่จะออกนอกประเทศรับเคยทะเลาะกันอย่างหนักกับแม่เรื่องแต่งงานและประโยคบีบหัวใจของลูกสาวที่ทำให้คุณแม่คนนี้ร้องไห้หนักมากน้ำฝน กุลณัฐเผยว่าฝนเคยมีความรักกับคนในวงการมาก่อนกับความสัมพันธ์ครั้งนั้นไม่มีใครรู้เพราะเป็นพระเอกในฝันของเพื่อนที่อาศัยยืมมือเราให้ไปชอบก็เป็นรักแรกก็นานอยู่ 7-8 เดือนก็เลิกกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่าเขามีอีกคนนึงอยู่และความรักก็กลับเข้ามาสู่คนในวงการอีกครั้งน้องเขาเป็นเด็กใหม่เขาเพิ่งเข้ามาในวงการความที่เราสองคนคบกันแล้วเขาก็ดังมากที่เราเลิกกันเป็นวันที่เหมือนแบบเขามาพูดกับเราว่าเลิกกันเถอะฝนแล้วเราก็เฮ้ย 2-3 วันเขาก็โทรกลับมาร้องไห้ร้องไห้เหมือนเด็กเลยแล้วเขาก็บอกว่าฉันรู้ว่าในอนาคตฉันจะต้องเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำแต่ฉันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะเหตุผลที่ว่านี่ก็คืออีกเรื่องนึงที่ไม่เคยเล่าที่ไหนด้วยความที่เราอยากได้เขากลับมามากเราก็ไปหาหมอดูหมอก็ไปปลุกเสกมะนาวให้ลูกนึงแล้วเขาบอกว่าตอนสัมภาษณ์ให้กำอันนี้ไว้นะแล้วนักข่าวก็ถามว่าได้ข่าวว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันแล้วผู้ชายก็แบบเราเลิกกันแล้วครับเราคือตอนนั้นบีบมะนาวจนจะเป็นน้ำอยู่แล้วคือมะนาวไม่ช่วยอะไรแล้วในที่สุดก็มาเจอความรักที่เป็นความรักครั้งสุดท้ายน้ำฝน กุลณัฐบอกว่านอกวงการก็มีแล้วในวงการก็มีแล้วเราก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าออกนอกประเทศดีกว่าคือไม่เอาผู้ชายไทยแล้วเราเจอเขาตอนแรกคือเราไม่ชอบเลยเพราะว่าเขาเมามากแล้วมาถามเราว่าไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันไหมเราก็แบบทำไมผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้ไม่ไหวแล้วสิ่งที่เรากังวลคือเขาจะมีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่าคุณแม่อยากให้ลูกแต่งงานมาโดยตลอดน้ำฝนบอกว่าทะเลาะกับเขาแรงมากทำไมแม่ต้องพูดเรื่องนี้ด้วยฝนเบื่อมากเพราะเรารู้ว่าแม่พูดกับจอแดนไม่ได้แม่อยากจะให้เขาแต่งงานแม่ก็ไปพูดกับเขาเองแล้วกันเราก็ประชดแหละแล้วแม่ก็เขียนจดหมายให้เราไปหาคนแปลให้เขาหน่อยพอวันที่แม่ป่วยคือมันเลวร้ายมากเช้าขึ้นมาแม่ป่วยพูดไม่ได้พอเห็นแม่เริ่มอาการดีขึ้นฝนเลยหันไปถามเขาว่าเธอคิดจะแต่งงานกับฉันไหมฉันอยากให้แม่ไปงานแต่งงานฉัน แล้วมันก็มีเรื่องเศร้าอีกอันหนึ่งที่แบบตอนนี้ทาเรียเขาโตแล้ว3 ขวบครึ่งเราก็คุยเล่นกับเขาว่าทาเรียถ้าหมามีแก่ทาเรียจะดูแลหมามีไหมทาเรียเขาก็บอกว่าไม่อยากให้หมามีแก่เราก็ถามเขาว่าทำไมทาเรียกลัวหมามีพูดไม่ได้นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่กว่าจะมีชีวิตที่ครบเครื่องทั้งเรื่องครอบครัวการงานและความสุขได้นั้นเธอคนนี้ต้องผ่านความทุกข์และเสียน้ำตามานับครั้งไม่ถ้วนแต่อะไรคือสิ่งที่พัดพาสิ่งร้ายๆในวันนั้นออกไปจากชีวิตของน้ำฝน กุลณัฐซึ่งทุกคนสามารถติดตามชมได้ในรายการ Club Friday Show ได้ในวันเสาร์ที่ 20 มีนาคมเวลา 17:30 น.ถึง 19 น.ทางช่อง amarin tv HD ช่อง 34 นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ